ก่อนอื่นต้องสวัสดีเพื่อนๆชาว Last Island ทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่เซิร์ฟบักจ๋าเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห airdrop มันตกนะฮะตอนนี้ คนเลยแย่งกัน มี M4 มาด้วยครับทุกคน หลังจากที่ EP ก่อนเราได้ M4 แล้วนะครับ ก็จะเอามาใช้ให้มัน คุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้จะโดนดักยิงตายก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย ไม่รู้มีคนมาเป็นทีมมั่งหรือเปล่านะ รู้สึกเสียงปืนมันยิงแปลกๆเลย ไม่ยิงกันนานจังวะ M4 กับฟาร์มัส ผมเห็นข้างหน้าคนหนึ่งแล้วครับ แต่เราจะเอาตัว M4 ก่อนฮะ เราจะดูตัว M4 ก่อน ว่าเป็นตัวไหน เราต้องตัดออกไปก่อน มันจะเป็นตัวปัญหาอุ้ยนี่ไงยิงแล้ว ตัวที่ไม่ใช่ปล่อยไปก่อน โอเค M4 ร่วงแล้วครับ โอ้โหไม่โดนเลย โอเคร่วง ร่วง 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 ยังมีตัวอยู่ฮะ ยังมีตัวนอนอยู่ กวาดไปให้หมดก่อน โอ้ คนเบาลูกกระสุน ที่ตัวนอน น้ำแตก เอ้ย โอ้ โอ้ยตกใจเลยแม่งโผล่มาจากไหนเนี่ย โผล่มาจากไหน แม่งตกใจเลยยิงตัวหลังอยู่อยู่ดีๆแม่งกระโดดมา โอ้ สะดุ้งเลยกู อย่าเล่นอย่างนี้บ่อยๆนะตกใจเนี่ย เดี๋ยวเราจัดชุดอีกชุดลงไปแล้วกันนะครับ น่าจะยังทันอยู่นะ โอ้โห เสียวสันหลังวาบเลยเมื่อกี้ โผล่มายังกับผี โอเค ยังอยู่เปล่าวะมีเสียงปืนอยู่ครับทุกคน คนที่ได้ M4 ไปน่าจะกลับบ้านแล้วหรือเปล่า เพราะว่า M4 มันก็ไม่ได้เกลื่อนนะครับตอนนี้เป็นผมผมก็กลับนะ แต่เราจะมาเก็บกวาดคนที่เหลือดูนะครับว่า พอจะมีอะไรที่เอากลับบ้านได้มั่ง เสียงคลานยัง <laughs> เสียงคลานนี่มัน OP จริงๆ เดี๋ยวก่อน <laughs> ยังคลานไม่หยุดเลย เสียงคลานเงียบแล้ว <laughs> เบาหูขึ้นหน่อย มีคนเบากระบอกโหดูศพดิทุกคน ศพเกลื่อนเลย เอ้ โหไม่มีอะไรเลย ผมอยากให้เซิร์ฟเดี๋ยวมันเปิดเป็นเซิร์ฟมาตรฐานจังเลยนะครับเป็นเซิร์ฟเหมือนเป็นเซิร์ฟที่แอดมินเขาสร้างให้เหมือนเมื่อก่อนอะ แค่เล่นอย่างนี้ผมยังคิดถึงเลยนะครับมันสนุกมากเลยดูดิทุกคนนะมายิงกันต่างคนต่างมายิงกันอย่างเงี้ย ไม่มีทีไม่มีอะไรเจอ โอเคร่วง <laughs> นี่ไงแม่งลูดหน้าผมซะแหกเลยเมื่อกี้ น่าจะเอาปืนไปเก็บแล้วล่ะนะหรือตายไม่รู้นะครับแต่ผมน่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่คนนี้แหละที่ยิงผมแน่นอนแค้นแค้น เฮ้ยไปไหนแล้ววะ โอ้โหยิงซิกแซกเหลือเกิน กลับบ้านไปก่อนเลยเราอะ นี่ไงกึ่ง เจอทีไรพกแต่กึ่ง โอ้ โอ้โห <laughs> เจ้าของบ้านนั้นปะวะแม่งวิ่งหน้าตั้งเลย เออนี่ไงเฉินโออีกแก กระสุนยังพอมีเหลืออยู่ครับ น่าจะได้อยู่ โอ้โหซิกแซกใหญ่เลย กลัวโดนลูดจัง โอ้ตั้งไอ้นี่แล้วครับ โดนหำไปมั้งเมื่อกี้ โอ้ยโอ้ย โอ้โหเกือบเดทโอ้ย เดี๋ยวก่อนเลือดโลมากเลยครับ โอ้ย จะตาย เอ้ย <laughs> ปั๊มยาแน่เลยไม่ตายสักที ขอไปปั๊มยาก่อนครับเลือดเราโลมากเลย โอ้ย โอ้ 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 <laughs> แม่งฟินจริงๆ เออ ล่วง เออ โอ้โหนี่ไงกึ่งเอาได้กระสุนมาเพิ่มแล้วเรา แม่งเอ้ยลูกกระสุนหมด มาดิ รู้เอาเฉินโอยแก เออเนียนเนียนเนียน โอ้โห โอ้ยโอ้ย เฮ้ย กึ่งแม่งเยอะจริงๆเลยเสียงแม่งแสบแก้วหูมากนะทุกคน แม่งเริ่มหลอนกับกึ่งแล้วเนี่ย เกมนี้ผมโดนกึ่งยิงตายเยอะที่สุดแล้วมั้งนะครับแม่งแสบแก้วหูจัดเสียงมันอะ วิ่งหนีก่อนครับของเรารู้สึกเราได้มาเต็มตัวแล้วนะ เริ่มจะเยอะแล้วเนี่ย30 นัดมันไม่พอจริงๆวะ <laughs> น่าจะมีแม็ก60นะเหมือนเกมอื่นอะ ที่มีแม็ก60เหมือนวอร์ซีอะ30 นัดยิงไม่มันเลย โอเคหาที่ปั๊มยาก่อนฮะเลือดไม่เต็มสักที สถานการณ์ยังไม่สงบว่ะ เฮ้ยเจ็บ เจ็บแล้วนะเมื่อกี้ เฮ้ยมีเสียงรถมา เฮ้ย เฮ้ย โอเค แม่งเอารถมาทำไมเนี่ย โอ้โหล่วง ขอวิ่งไปใกล้ๆหน่อย โอ้โหนี่ไง มาเป็นเส้น มาเป็นเส้นอย่างนี้ฟาร์มาหรือเปล่า โอเค อ๋อ ชื่อจีนอีกแล้วโอ้ย ตัวละครตัวนี้สวยแท้ น่ารักจัด ใครมาสร้างอะไรไว้ตรงนี้วะ มาไม่พักเลยเว้ยขอปั๊มยาก่อนเถอะ นน โอ้โห <laughs> นั่งรอกันเลยอ่ะ ของไม่มีเลย ไกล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  เอ๊ะ ไม่มีเลยของ โอเค ไม่มีอะไรแล้วครับผมว่าเรา ขี่แมงกะไซเอาของไปเก็บก่อนดีกว่านะครับ โห ขอสักหน่อยก่อนไป อุ้ยฟาร์มาส ไปดีกว่า มอไซค์ข้าอยู่ไหน ไปแล้ว เฮ้ย โดดลงมาจากบ้านวะ บีบแต่ไปหนึ่งที <laughs> เฮ้ย ทุกคน เจอคนบุกรุกป่าวะ ต้นไม้เป็นต้นไม้ของผม ใครห้ามตัด ตอนนี้แอร์ตกอีกรอบแล้วนะครับทุกคน แอร์เริ่มตกอีกรอบแล้วนะ ผมไม่อยากเข้าไปข้างในนะ เหมือนเขาจะเช็คชื่อแล้วเจอผมแล้วล่ะนะ เหมือนจะรู้ตัวแล้ว แต่ผมจะอยู่แถวนี้แหละ มันเป็นจุดที่มันมองเห็นแอร์ข้างในนะครับ เดี๋ยวรอเขาตีก่อน รอเขาตีแอร์ก่อน ตีแล้วครับ เรียบร้อย แหมแผนนี้ใช้ได้ผลว่า <laughs> เข้าไปดูก่อนนะ ไม่รู้มีของอะไรหรือเปล่า แหมเสียงคลานว่ะ มีเสียงคลานด้วย เอ้ย มี QB ด้วยครับ มี QB ด้วย เจอแล้วครับ นี่อยู่หน้าผมเลย วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอ้เจ็บนะน่ะ โอเคร่วง โอ๊ย แหมรำคาญซอมบี้แม่ตีไม่หยุดเลย โอ๊ย แหม มีชุบ ขอปั๊มยาก่อน โดนไปหนึ่งเข็ม ขอดูหน่อยสิ มีอะไรบ้าง โอ้โห ของเพียบเลยอ่ะ โอ้โห อิ่ม อิ่มมาก ของเต็มเลยครับทุกคน โอ้โห ใครเขาเดิน ไปก่อน ไปถาม เขาเขียนอะไรวะ อย่าปล้นบ้าน อย่าปล้นบ้านผมเลยครับ เฮ้ยไม่ตายว่ะ เจ็บอยู่นะ เดินเข้าไปดูอีกหน่อย เฮ้ยฝั่งนู้นมีกึ่งด้วย บิววาย เหมือนจะยิงในบ้านนะครับ มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดดูวะ กระโดดดูวะ ก็เดี๋ยว ดูซิมีอะไรมั่ง โอ้โหกึ่งด้วย มีพวกแร่พวกอะไรด้วยกอโอ้โห airdrop ตกอีกแล้วขยันตกจริงๆเลยเซิร์ฟนี้ นะ <laughs> เพิ่งเก็บไปเมื่อกี้ตกอีกแล้ว น่าจะยังไม่มีใครมาเพราะผมอยู่ใกล้สุดเลยเมื่อกี้ เข้าไปกดแอร์ก่อน แอร์นี้มันเรียกร้องหาเราแล้วมันต้องได้เราแล้วล่ะอันเนี้ย มันต้องได้เราแล้วล่ะ ไหนดูซิมีอะไรมั่ง กดไปก่อนประทานของดีๆไหมพี่นายน้อง รอฮะที่เหลือหาจุดซุ่มก่อน มีมาแล้วมาแล้ว เชิบ โอ้โหโดนไปหลายเม็ดอยู่ เอ้ยไม่ตายว่ะ เอาเรื่อง สักอะไรมาเนี่ย ไปไหนวะ เอ้าไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้โห เกือบตายอ่ะเจ็บจังวะ อ๋อ กระสุนเจาะเกาะนี่เอง แสบเลยฮะแสบหลังเลย โอเค ติดพิษเจ็บจังเลย อ้าว มันจะยิงกับใครวะ นี่ไง โอ้ย M4 ด้วยนี่หว่า M4 ด้วยครับ M4 M4 โดนเจ็บM4 มานี่ ย โอ้ย ปั๊มยาก่อนเลยครับเกือบตายอ่ะ เจ็บจัด โอ้ยนี่ถ้ามีใครเข้ามาป่วนอีกคนหนึ่งนี่ตายเลยนะเนี่ยผม โอ้ โอ้ย M4 ต้องเช็คให้ดีฮะอย่าให้ใครเข้ามาได้ อ้าว ออกก็เช่นกัน ใกล้แล้วฮะทุกคนใกล้แล้ว เฮ้ย อุ้ย มาดูกันนะครับว่า AirDrop อันนี้มันจะ มอบของดีๆให้เราหรือเปล่า ใกล้ละใกล้แล้วใกล้แล้ว ยังไม่มีใครมาเลยฮะ ยังไม่มีใครมาเพิ่มเลย โอเค โอ้โห ของเต็มเลย ใช้ได้อยู่ครับ ใช้ได้อยู่นะ ผมว่าผมต้องไปสร้างแคมป์เพิ่มแล้วล่ะนะครับ รู้สึกจะไม่ปลอดภัยเลย โอ้ย หวังว่าจะไม่มีใครมาดักนะ เรายังคิดไม่ออกเลย ว่าจะไป หาอะไรทำต่อ เหลือพวกชุดไฮอ่ะที่เรายังไม่ได้นะ พวกชุดไฮเรายังไม่ได้เลย โอเค ไปหาที่สร้างแคมป์ก่อน รู้สึกจะรวยมากเซิร์ฟนี้